ครับ
เอาเราไว้เนี่ย
เออเอาเลยแหละครับ
เอาดีครับ
<laughs> โอ้ มื้อนี้บุกครับบุกบุก
ครับครับครับ
บุกหนองคายจิ้มจุ่ม
ช่วงเตรียมของครับช่วงเตรียมของ
สาขาหนึ่งเอกมัยครับบุกเลยครับ โอ้นี่กุ๊กบ่ครับเนี่ย อ่า อันนี้มันอย่างไรเนี่ย
มื้อนี้มื้อสุดท้ายมื้ออื่นเป็นมื้อหยุดนะครับ วันอาทิตย์ก็
อ๋อ
เสร็จของจังหน่อยตามตามที่เคยลงไปนั่นแหละครับ
ครับ
ตอนช่วงนี้กำลังกำลังเตรียมของ
<laughs>
อ่าต้องเตรียมของ
โอ้ตา ตากล้องกับบุกเลยครับเนี่ย
อ่า
หลังจากไปบุกโคกหนองนามานะครับบุกตามล้านมาเลย
ปกติ ปกติที่ใส่เครื่องสไลด์นะครับแต่ว่าร้านผมเนี่ยเป็นมันใส่สไลด์บ่ได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อหมูสดๆนะครับ
ครับ อ๋อ
ใส่สไลด์เนี่ยมันต้อง อัด แข็งซะก่อนนะครับ
ครับ
ฟังบุฟเฟ่ของ ฟังบุฟเฟ่ปรับอากาศ
ครับ
ที่ใส่เครื่องสไลด์นะครับ
ครับ อันนี้ช่วง ช่วงเปิดร้านบ่ครับนี่
ช่วงเปิดร้านกำลังเตรียมของครับเนี่ย
โอ
เบิ่งการหั่นหมู
้ เสร็จละ
เนี่ย
อ้าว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 
มืออาชีพ ครับ เอาเร็วๆเร็วอ่ะ
ครับ
เนี่ยครับ
อย่าหันนิ้วแล้วล่ะ
โอ้ไม่ไม่กัน
<laughs> เอาเอา เห็นแบบแบบคุณนาย โอ้ยคุณนายคุณนาย
โอ้ สับหัวเลย เข้ามาข้างหลังมาเลยผมสับอย่างเดียวเลย
โอ้อันนี้ก็ที่ซับคุณนายอย่างเดียว
อ่าครับครับมาได้มาได้ครับ
โอ้ โอ้อันนี้วิธีหั่นหมู
เตรียมของครับเตรียมของไว้สำหรับลูกค้า
ครับ
ถ้าท่านท่านพอเตรียมไว้ก็รับบ่ท่านครับลูกค้าหลายครับแน่นตลอดครับ
โอ้
เปิดร้านแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
ครับ ช่วงนี้เปิดฮอดจากทุ่มเลยครับเนี่ย
นั่งได้ฮอด สองทุ่มครับ
โอ้
สามทุ่มก็พยายามเคลียร์พื้นที่เพราะว่าติดเคอร์ฟิวนะลูกค้าก็ ลูกค้าก็ที่ พยายามกลับบ้านติดเคอร์ฟิวกันแต่ว่าเพิ่นก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เข้มงวดหลายนะครับ
ครับครับครับ
ก็ปล่อยไปเป็นอิสระอยู่
ครับ
ก็สามทุ่มก็พยายามเคลียร์มันเบิด
เอาข้างๆกันไหมยังนะ
ฮะ
เนี่ยข้างๆเนี่ย อันนี้
ทางกับหมูนี่แหละครับเตรียมหมู
โอ้
อ่า
หมูหมู
นี่คือสรพงษ์
สรพงษ์ โอ้ครับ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 
เทวตาเรียลูกค้าก็โทรมาครับเลยนะ
อ้าวลูกค้าโทรอีกแล้ว
ฮัลโหลครับน้องกายทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ้งทางนี้กัน
ครับ ได้ครับ
เอาอันนี้คุณนายยังเนี่ย คุณนายป้อมมาเนี่ย โอ้โห
ไม่ใช่น้อยจากรุ่นนะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้ยายเปรมครับเออเออยายเกมสุดที่รักของตาหนวด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาตาหนวดเมื่อใดครับเนี่ย โอ้ครับครับครับเออช่วงนี้ครับเป็นช่วงเปิดร้าน ก็อาจจะ อันนี้จักน้อยนะครับ เขาเอิ้นอย่างนะไอ้ที่มันคุกคักคุกคักอย่างนะ <laughs> ช่วงช่วงกำลังเตรียมของอย่างนะเขาเอิ้นอย่างนะสถานการณ์ <laughs> ครับ อันนี้อันนี้ดีถัง
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่ถังไอ้เขาเอิ้นได้ฉายาอย่างนะครับดีถังเนี่ย ไอ้อย่างนะ
คนไฟดิน
อ๋อคนไฟบินหรือเทพบุตรร้อยมือหรือยังไงนะสับเฉียงจุ๊บจับจุ๊บจับนะ <laughs> โอ้ เมื่อนี้ตามนะครับตาม ช่อง ตาหลวยพาเพลินครับ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าสิไปอยู่กับทอมน้อยทั้ง <laughs> สิ้นเดือนนี้บอกครับเนี่ย หรือจังไง
วันจันทร์วันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ครับไป รับงาน มอบงาน
โอ
พอดี้ไปสั่งบ้านท้ายสวนไว้นะครับโมเดิร์นไว้สำหรับต้อนรับ พี่น้องแขกไปไทยมาไปมาพักมาตอนไหน
ครับ ครับครับ
เอาเอาเป็นหลังแรกก่อนครับ เอาไว้พักผ่อนกัน
<laughs> เออ
เดี๋ยวค่อยว่าขยับขยายกันอีกทีนึงนี่แน่นอน
โอ้แต่เห็นในรูปมันแต่เห็นในรูปหรอมันโมเมนต์กระท่อมน้อยเนี่ยมันก็ใหญ่เติบอยู่
โอ้ได้หลายอยู่ครับจริงๆแล้ว สมมติว่าเขาไป ไปตาม ไปเล่ไปยังสินะเป็นของ
<laughs> ครับ
นั่นนะครับ นอนไหนเป็นเป็นสิบเลย นอนไหนเป็นสิบ นั่นแหละเอาไม่ต้องไปเสียค่าเช่าอะไรยังครับไปหันกับมีน้ำเล่น
เออเรียน
มีเรือไพ่
เรียนน้ำเรือพาย
อ่ามีหมดไอ้มียังก็มีเรือเป็ดเรือเป็ด
<laughs> โอ้เรือเรือเป็ด
เออ เดี๋ยว รอจะคู่ครับ
ครับครับเออ
ครับครับ
เห็นในไอ้เพิ่นคอมเมนต์มาใน ไอ้ YouTube ช่องตาหลวยพาเพลินครับเอ่อ
อ่า
ผู้ลางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเออสิมาจังใดครับไปแวะจังใดมาจังใดจังสิมาถือคือจังใด
เอาอย่าง
เออ
มาไหวมานี่บ่
ก็ก็ก็มานี่แหละครับ
มานี่แหละครับ
เออ
มานี่แหละมาที่รถ
โอ้มานี่เลยบ่
มานี่เลยอย่าไปตรงอื่น ช่องทางในการมามันบ่ยากนะครับทีนี้
เออ เออ
พิมพ์เข้าไปหนองคายจิ้มจุ่มเนื้อย่างเกาหลีกับแถวนี้ก็ โอ้ ดังครับ
โอ้ดังเลย
ดังดังดังเกินแห้งแห้งดัง
เออเอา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  แสดงว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนนี้เขาต้องไปพ้อกันเดี๋ยวยังมาเบิ่งข้างหน้าก่อน
ไป
เออ
หยุดพักผ่อนสัก เข้า
สองสามมื้อ
สองสามมื้อ
ครับ
ไปเบิ่งความเจริญเติบโตของต้นไม้
อ่า
อ่าบ่ว่าที่เป็น ทั้งไม้ไผ่ ไม้สารพัดเลยละครับต้นไม้สักท้องพวกต้นกล้วยที่ปลูกไว้นะต้นพร้าวเป็นยังไง นะครับได้ยินข่าวว่าหน่อไม้แท่งยอดออกมาทุกต้นแล้วครับตอนนี้
เออเออ
เออเอา เขาก็จงไว้เป็นเป็นต้นหลักซะก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไป จังกินนอมัน
เพราะว่าหลักๆอ่ามีมีทั้งอ่าสมาชิกครับถามมาว่าเอ้า ช่องตาหลวยพาเพลินนี่เฮ็ดอย่างเนี้ยเฮ็ดกับเขาแล้วก็หรือจะเฮ็ดอยู่โคกหนองนาหรือจังไดครับหรือมันสองอย่างไปน้ำกันหรือจังได
อ๋อ นี่แหละครับความตั้งใจไว้พักผ่อนช่วง
ครับ
บั้นปลายชีวิต เลยเฮ็ดไว้เพื่อลูกหลานพี่น้องได้ไปเยี่ยมไปยามนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งภาคหนึ่ง
ครับ ครับครับ
เอ่อ generation ของ
โอ้ โอ้ generation generation นี่คือกำเนิดเกิดก่อครับเออแปลแบบตรงๆเลยครับ generation คือกำเนิดเกิดก่อ
เออ อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนหลักก็อยู่นี่ตัวนี้คือตัวทำมาหาเงินทำมาหากิน
ครับ อ๋อ ครับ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 
อาชีพหลัก
ครับ
นะครับอันนั้นสำหรับพักผ่อน นะครับ
อืม
อยากไปไทยมาเพื่อมาข้างหน้าอยากไปเยี่ยมไปยามอยากไปพักก็ เชิญได้นะ
ครับครับครับ
ครับ
ไอ้นี่ป้ายนี่มีเบอร์โทรบ่วะนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มีมีมีอยู่ลังอยู่ลัง
ใส่ละ
อยู่ข้างล่างเลย
เบิ่งเบอร์โทรเด้อไปไปบ่ถึก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างใช่แล้ว
ใส่ละล่างๆนี่บ่โอ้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 ยางโซน โอ้นี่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  หนองคายจิ้มจุ่มเนื้อย่างเนี่ยครับเบอร์โทรเด้อครับเด้อ ศูนย์แปดสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสามสามศูนย์นี่ครับ ช่องตาหลวยพาเพลินครับไป พร้อมกันในสองแนวครับควบคู่ขนาน เอ่อเฮ็ด อ่า ธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเราว่างกับไปอยู่โคกหนองนาครับ
พอดีได้หน่อยมาซอยหมู่บ้านนี่ครับเพิ่งสั่งลงมาอีกห้าคน เออสั่งลงมาสี่คนว่าท่านตาย
ครับ
มันลูกค้ามันหลายแล้วเวลามันหน่อยนะครับมันก็เลย มันก็โลกยากนะแต่เก่ามันเปิดฮอดตีสี่เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ตอนนี้ลูกค้ามันหลายแล้วมันแน่นกันช่วงกระจุกเวลาแป๊บเดียวนะครับ
ครับ โอ้นี่ผมก็
สั่งลงมาซอยกันอีกสี่คนครับ
อื
ตอนนี้ก็ยี่สิบแล้วมั้งยี่สิบกว่าชีวิตแล้วมั้ง
ม โอ้ อันนี้มันมือเฉียงป่ะเนี่ยมือมือสับ
มือย่างมือย่าง
มือย่างนกไอ้ย่างนมตัวเนี่ย
อ่า เออ
<laughs> โอ้มือนี่ก็บุก บุกรังบุกรัง นำมาหาเลยครับนี่เดี๋ยวจะไปเป็นตากล้องในระยะยาวอยู่ครับ ไปน้ำกันยังซี่แหละ เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ก่อนการเตรียมของ โอ้ อันนี้กำลังเริ่มเตรียมของอยู่ยังบ่ทันได้ฮอดเวลาเปิด นี่แหละ
พูดถึงผู้สาวนะผู้สาวนะ
ได้ละ โอ้เดี๋ยว
เด็กเสิร์ฟ
บ่เป็นหยังหรอกบ่ต้องไปเบิ่งผู้สาวหรอก <laughs>
เอาคือว่าน้องคือว่าน้องชมพู่ที่ไปไม้ทองคำนี่
ดู
ได้ยินเขา
อันนั้นหลังไหม
หลังไม้หรอ อันนี้ก็นักร้องเนี่ย
ใช่ล่ะ
เด็กเสิร์ฟเนี่ยออกมิวสิกมาเลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้ซื้อซื้อซื้อหยังครับนี่
น้องน้ำน้องน้ำ
โอ้น้องน้ำบ่
คอฟเฟอร์คอฟเฟอร์
ครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องระระบุซื้อครับว่าซื้ออีหยังเพราะว่ามันเป็นของทีมงานตาหลวยพาเพลินครับ อ่าในการเขาทำไทยทำวิดีโอต้องมีซื้อแล้วก็เออ อ่าว่าเกี่ยวกับอ่าเป็นทีมงานตาหลวยแหละครับเนี่ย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 เบิดเลยครับเนี่ย <laughs> ไอ้เนี่ยเบิด ทีมงานตาหลวยพาเพลิน <laughs> อีกหน่อยเดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นตาหลวยมิวสิกแล้วครับ อยู่โคกหนองนาอาจจะมีแบบเป็น อ่าสตูดิโอขึ้นมา เป็นตาหลวยมิวสิก <laughs> โอ้อันนี้สูตรมักบ่ครับนี่
สุดมัดสุดมัด
โอ
บ่ได้นี่เอ้ย
้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น้อยครับ
โอ้ นี่กำลังเริ่ม กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
กำลังขอพี่ขอทางครับ
ครับขอที่ขอทาง
เดี๋ยวขอขออนุญาตเตรียมของจักหน่อย
เดี๋ยวคลิปหน้านี่เขาเจอกันอยู่อยู่ไสเนี่ยอยู่โคกหนองนาบ่
ครับครับ
เอาแล้วถ้า <laughs> สมาชิกมันตามไปเฮ็ดจังใดล่ะนี่
จิตตำไป
<laughs> มีหม่องอยู่หม่องเซาแล้วเนาะแม่นบ่
อ่ามีแล้วมีแล้ว
เออมีแล้วตามไปได้เนาะ
ครับครับมีแล้วเดี๋ยวบดหน้าฝนหน้ายังกับไปกลางเต้นกลางยังกันครับ
เออกางเต็นท์ครับ
เดี๋ยว อ่ามวนๆกันท่านมันโควิดหายช่วงปีใหม่นะ
เออ
ปีใหม่เจอกัน
ครับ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 
อย่างเงี้ยข่าวว่าสมาชิกหลายเลย
เออ
เป็นร้อยจังเลย
เออใกล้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 แล้วครับ
อ่าเป็นร้อยจังเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาซอยจุให้ เฮ็ดน้ำจิ้มจุให้นะครับ
เออ เอาเอา โอ้เดี๋ยวมาครับ
ไป
โอ้เบิ่งผู้สาวตัวนี้ เบิ่งผู้สาวสับมะละกอ อันนี้สาวนี่ซื้อหยังได้เนี่ย อ๋อใบบัว <laughs> โอ้ใบบัวบกครับ กินแก้ซ้ำไหน น้องใบบัวอันนี้กำลังสับมะละกอ เดี๋ยวเดี๋ยว ตามเบิ่งพ่อใหญ่รวยเราเฮ็ดอันนี้ก่อน นี่ยังนะซอยจุบ่ นี่เขาต้องมาเบิ่งสูตรเด็ดโอ้ยกุ๊กช้าง นี่ครับกุ๊กช้างกุ๊กช้าง
วางไว้จังหน่อย แล้วก็
โทโทโท
ยังไม่ได้โชว์นะครับ มันยังเว้นอยู่เดี๋ยว จัดให้เป็นสัดส่วนก่อนเดี๋ยวจึง
อืม มื้อนี้มีเป็นเมนูเด็ดอีหยังนะ
ไม่ บ่มีบ่มีครับเดี๋ยวผมกินหน้าเขียงเลยเนี่ย
ซอยจูบ่ เอ้า
เดี๋ยวให้สร้างกล้อง ดูน้ำเนี่ย
<laughs> โอ้ อันนี้เพียเลยครับเพียสดสด นี่อุ่นอุ่นอุ่น
เพียต้มไม่ไหม
อันนี้ต้มมันปะ
ต้ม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 พอได้พอได้
ต้ม อ๋อครับ นี่ครับเป็นซูแนลครับ เป็นพ่อครัว <laughs> เป็นทั้งเด็กเสิร์ฟ <laughs> เป็นซูแนลเนี่ยครับ เสียรวยแต่ว่า <laughs> เป็นได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ โอ้ฝั่งนี้เนื้อกำลังสดๆครับ สด กำลังมาใหม่
มามามา
เสร็จละ
เดี๋ยวสิ
มาแล้ว
ให้มือกล้องซอยจุจังหน่อย
โอ้
ฮ้อนๆเลย ต้มไหมๆ นี่แหละครับการเฮ็ดแก้วเพียแก้วดี
อืม
เอาดีเข้าไปต้องเป็นดีแท้นะ
อันนี้ดีป่ะ
ดีตัว
ดี
อ่า พริกเข้าไปมักเผ็ดก็ใส่หลายครับข้าวคั่วเน้นข้าวคั่วจังหน่อยมันจังหอมนะครับข้าวคั่วต้องคั่วเองครับ
อืม
มันบ่คั่วเองบ่ได้นะ นี่น้ำประมาณนี้กับน้ำปลา
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสูตรสำเร็จแล้วนะ
โอ้โอ้นับเลยป่ะ
บ่บอกใครเลย
โอ้ย
นับตัวนับเป๊ะเลย มา
ว่า
มามา
แซ่บ
เอาอยู่บ่
อ่ะมาเอ๊ะ
กล้าอยู่บ่
เสร็จละ
กล้ากินอยู่บ่
ตอนหนึ่งได้อยู่
ตอนนึงเนาะ เอาเป็นหน้าเขียงกันเนาะ
โอ้
เอาจังซี่ละเนาะ
จุเนี่ยครับของแท้
ข้าเขียงได้แล้วเนี่ย
ขาเขียงเอา ซิมก่อน
มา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 พี่น้องมา
เอา
เอาแบบเขาเจ้าแล้วกันนะ
โอ้เป็นไงครับเยี่ยมวะเยี่ยมวะเยี่ยมวะเยี่ยม
เอาอยู่ตับ
เยี่ยมวะ
เอาตับอยู่
ฮะ
เอาตับอยู่ด้วย
อุ้ยบ่เอาให้คุณนายเหลือไว้คุณนายเรากินตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปให้คุณนายคุณคนมัก
เออเออคุณนายเรามักตับเลยครับ
มีหมูไหม เอา เอา เออวาซาบิ
เฮ้
เอาทุกถัง
ย
ลองลองเนี่ย
เอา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 นี่ อันนี้มันมือหันลอยศพหรืออย่างนั้นเนี่ยฉายาอย่างนะ คนไฟบิน โอ้คนไฟบินครับนี่ผักบุ้งนี่สุดยอดได้เนี่ยผักบุ้งไฟแดง ครับ โอ
มามามา
้ แน่นอนแน่นอน ใช่ล่ะ
คุณนายแม่
มันยังอีกอ่ะ
คุณนายเนี่ยคุณนายเนี่ยคุณตับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ คุณนายกินตับ
คุณนายกินตับ
นี่แหละครับมีความมูลอ่าความมวลความซื่นครับสนุกสนานครับ
เป็นไงตับ
โอ้
สดสดครับ
สดสดครับ
สดเลยโอ้เดือด
ก็ก็จะมีเป็นการเฮ็ดอาหารแน่นะครับการ
อืม
อ่ากับข้าวต่างๆนะครับ
จำนี่แหละ
เวลาว่างก็ลงไปนู่นแหละครับนู่นนะหนองนาโมเดลนะครับ
เอา
หนองนาโมเดลอ๋อตามมือก่อนนะเนี่ย
เอาเอา
เปิดคุณนายกินตับ
ตับสดสด
สดสด เอาเอาลองมึงดู เอาอีกแล้ว ตัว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 
โอ้ย
โอ้นี่ของแท้เป็นไงครับเยี่ยมวะอ้าวเยี่ยมเยี่ยม
นี่นะ เอาอีกป่ะ เอาวะนี่มือกล้องเอาวะนี่
นี่แหละ บ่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 ยังบ่ทันเอาแล้วครับ
ว้าวว้าว เอาช้างเอาไหม
เออ
โอ้ยช้างเอาด้วยมือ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 ย่างมือย่างมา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 
เออ เอา เอามือย่างมือครับเนี่ย
โอ้ยตับมัน สดสดอย่างที่มันกัน
อ่าซอยจุซอยจุ
ฟังแรกเลยครับเรือพี่น้องนะ
ครับครับ ครับ แบบกันเองกันเองครับ
ครับครับแบบนี้แหละเวลาเวลาช่วงเปิดร้านเตรียมของแล้วก็พากันกินข้าวกินน้ำนี่แหละครับ
ครับ ครับ
กินข้าวเตรียมตัวต้องอิ่มงานก็เดิน
ครับ มียังฝากแฟนๆบ่ครับ ติดตามจังใดหรือจังใดครับ
ว่างๆก็แวะมาด้วยครับ
เออ
แต่ว่ามันเปิดร้านข้าวเดียวมันก็เต็มก็ต้องมาเที่ยงมาจัดคิวจัดงานกันมันก็ลำบากหน่อยนึงลูกค้ามันหลายครับ
ครับ
ก็เห็นใจเห็นใจลูกค้าด้วยกัน ฝากติดตามช่องนี้นะครับ
ครับช่อง
ช่องตาหลวยพาเพลินมันก็มีสอง
ครับตะลวย เออสองแบบสองรูปแบบครับ
นี่เนาะทั้งสองแบบนะครับ เห็ดโคกหนองหน้าน้ำแน่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีหยังกับจังว่ากัน
ครับ
ท่านเป็นไปได้นะครับผมกับมันอายุหลายแล้ว
ครับ ก็
ก็อยากพักกับ
ครับ
บ่เนี่ยผู้อาจจะเกิดว่าเกิดแต่ว่า
ครับ ครับ
ที่พักมีแน่นอนสิ่งอำนวยความสะดวกบ่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบรรยากาศทางอย่างผมจะพยายามเสริมสั่ง
ครับครับ
ปั้นแต่งให้มันให้มันดีขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็อีกร้านหนึงครับร้านหนองคายเนื้อย่างเกาหลี
ก็ ครับ ครับ
อ่าอยู่ปากซอยเอกมัยยี่สิบสามครับ แล้วก็ร้านหนึ่งอยู่ศรีนครินทร์นะครับสาขาสี่ศรีนครินทร์ปากซอยห้าสิบสี่นะครับฝากติดตามเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
เอาอีกอยู่นะ
นะ